Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปิยะตายายท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน Minecraft Project UkeReborn กันอีกแล้วนะครับ เป็น part ที่ 3 แล้วนะ เย้นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ที่ส่ง skin สุดเท่มานะครับ จะบอกไงดีมันก็คล้ายๆ Assassin หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่นะ แค่ชุดฟูธรรมดานะ แต่ก็แค่ผ้าคลุมมันปิดปากนะ แต่พี่ชอบแขนเสื้อมากเนี่ยพี่ชอบตรงมือมันเลยดูเท่มาก โอเค วันนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ จริงๆไอ้นี่ไม่ต้องใช้เหล็กก็ได้นะ แต่อยากใช้เพื่อความเก๋ นะครับ เพราะว่ามันใช้ไม้มันก็ได้เหมือนกันแหละ แต่เหล็กมันอาจจะอยู่นานกว่ามั้ง ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราไปหาทำเลในการทำฟาร์มกันก่อนดีกว่านะครับ ส่วนเมล็ดนี่ถามว่าทำยังไงก็ ไม่ต้องคิดมากครับ ไปโดนู่นนะครับ <laughs> อันไหนมีก็ใช้นะครับ อันไหนไม่มีแล้วก็ไปโดนครับ เดี๋ยวเราหาทำเลที่มันกว้างๆดีกว่านะครับ เพราะว่าน้ำเราสามารถตักมาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเรามีเหล็กไปทำถังน้ำได้นะครับ ไม่เป็นไร เราต้องให้มันอยู่ใกล้บ้านสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาพื้นที่โล่งๆนะครับ พื้นที่โล่งนี่จะทำเป็นเอาฟาร์มด้วยนะ ไม่ใช่แค่จะทำเป็นไร่อย่างเดียวนะครับ ฟาร์มสัตว์ก็ต้องทำนะครับ แต่ว่าไว้ part หน้าเรากันนะฮะ part นี้เราก็กินเนื้อไปก่อน เฮ้ย ตรงนี้ลงไปไหนได้ เอาโซนนี้แล้วกูลงแป๊บ ไฟวันเดียวโอ้ย เอา creeper ชิบหาย วิ่งหนีแป๊บ โอ้โห สารพัด สารพัด ออกแป๊บ ออกแป๊บครับ ออกแป๊บ บ้านป่าเมืองเถื่อน หนี หนี ข้างในนี้เถื่อนมาก โอ้ย ให้ผมขึ้นเถอะครับ โอ้โห โอ้โห สมควรอุดมากครับ เราไปขุดดินตรงอื่นมาอุดตรงนี้ดีกว่าครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเถื่อนมาก เราต้องตัดแต่งดินนะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็วาง แล้วเราจะแต่งฟาร์มของเรากันด้วยนะ ถ้าแต่งได้ โอเค ที่ขุดดินเราพังไปแล้วครับ มีอีกไหม โอเค ไม่มีไม่เป็นไรครับ น่าจะใช้แค่นี้แหละ นะครับ ที่เหลือเราก็มาอุดรูนี้นะฮะ ไอพวกซอมบี้ ไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ อุดสองชั้น อุดมันสองชั้นนะฮะ จะได้แน่นหนา ปลอดภัย ชัวร์นะฮะ ที่เหลือเรามาทุบหญ้าแป๊บนึงลกหูลกตานะครับ ทุบให้หมดนะฮะ ไอ้พวกนี้ ดอกไม้นี่เราเอาไปแต่งบ้านได้นะครับ เราทุบๆไปก่อน หญ้าเยอะเหลือเกิน รกอะไรปานนี้ เฮ้ย จริงๆเราได้เมล็ดข้าวมาพอที่จะทำฟาร์มแล้วนะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย เนี่ย แต่ว่าเราทำให้มันหลากหลายดีกว่านะครับ เอาตามหลักความเป็นจริงมนุษย์เรานี่ไม่ได้กินแต่ข้าวนะ ต้องกินผักบ้างอะไรบ้างนะครับ จริงผมอยากปลูกต้นไม้ด้วยนะ แต่ต้นไม้มันไม่ค่อย drop ต้นอ่อนมาครับ ไม่รู้จะปลูกยังไง นะครับ เราก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาขุดร่องนะฮะ ขุดร่อง ฟึบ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  โอเค เราได้ถังน้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาถังน้ำนี้ไปตักนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดดินก่อนนะครับ ให้เป็นร่อง มาในเดี๋ยวมาทั้งทีแล้วก็ทำที่ขุดดินไปเลยดีกว่า <laughs> ลืมนะครับ ลืมทำที่ขุดดิน แป๊บ ขออนุญาตนะครับ ปั๊บปะรับ ปะรับปั๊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 บ เอาลืมเหล็ก โอ้ เอ้า ทำอะไรของกูวะเนี่ย เก็บนะครับ เก็บ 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 โอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ โอ้ย ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไร ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาถึง ไร่นาของเรานะครับ เราก็ขุดนะครับ ทำเป็นร่องน้ำ โอเคครับ เรียบร้อย เก็บดินก่อน เฮ้ย อันนี้ไม่ต้อง ทำเป็นทางเดินไว้ แล้วก็มาตักน้ำครับ ตักน้ำ จ่อม เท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  จ่อม สวีป จอม เท ทำไมมันไม่เท่ากันสักทีวะ โอเค เฮ้ยบีมาไปนอนแป๊บ นั่นไงเพียบ ไปนอนแป๊บจ้า ไม่ไหวนะฮะ มากันขนาดนี้ อย่าไปทำอะไรเมือง เอ้ย ฟาร์มตูนะเฟ้ย ขี้เกียจทำใหม่ นอน โอเค มาแล้วนะครับ ยูฮู นั่นไหม้ไปซะ มอนไหม้ไปซะเจ้าพวกงั่งเจ้าพวกซอมบี้ บังอาจระรานฉันเหรอ ตาย ตาย โอ๊ย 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 เจ็บ โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย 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 เจ็บ <laughs> เฮ้ย อะไรนะแมน อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่ง มีน้ำนะเฮ้ย เทน้ำใส่นะเฮ้ย มาดิ มาดิ มา มา กูเทน้ำอ่ะ กูเทน้ำใส่อ่ะ มาดิ ไปไหนแล้วล่ะ โธ่ เดี๋ยวว่าจะแน่จริง โอเค เรามาทำต่อกันดีกว่าครับ ปั๊บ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  อ้าวยาหมด <laughs> เมล็ดหมด โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ นะครับ ทำแบบนี้นะครับ เราคิดว่า ทำมันแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ได้ ตามล่าหาเมล็ดครับ ตามล่าหาเมล็ด เมล็ดข้าวอยู่น้อย โอเค ได้มา 32 นะครับ ก็ครึ่งกองได้นะครับ มีอาหารจะหมดแล้วนะครับ ต้องรีบ ต้องรีบแล้วแหละ อาหารไม่พอกินนะครับ เก็บเนื้อเน่าแป๊บ โอเค นี่ก็ไม่อยากจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่มันจำเป็นนะฮะ เราก็เลยต้องวิ่ง โอเค ยังเหลืออีก 20 อันนะ ฉะนั้นเราก็มาทำกันต่อเลย อันนี้ขุดร่องน้ำแป๊บ โอเค ต่อมาตักน้ำครับ เทครับ เท นะครับ โอ้ หลายผัว หลายผัว เทเลอร์ <laughs> จะโดนดราม่าไหมเนี่ย ไม่ว่ากันเลยครับ เรื่องจริง <laughs> แต่นางก็ผลงานดีนะฮะ ผมก็ชอบนะ ผมชอบฟังเพลง Taylor Swift นะครับ โอเค เดี๋ยวแซวๆขำๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ขาด2อันนะครับ หาแป๊บ หนึ่งละ โอเคเอาเกินทำไงเกินทิ้งครับ <laughs> หาตุ๊กตาทิ้งเหมือนมีเยอะนะฮะ ก่อนอื่นเราไปล่าแกะก่อนนะครับล่าแกะเพื่อเป็นอาหารนะครับในตอนนี้นะครับน้องแกะครับ บ๊ายบายครับไปสู่สุคตินะครับลาโลก ไหนไหนไหนร้องเหรอโอ้มีเยอะครับ ขอสัก 3-4 ตัวก็พอครับไม่เอาเยอะกระต่ายนี่มีเนื้อนะฮะโอเคแต่เราจะไม่ฆ่าคุณกระต่ายนะฮะตอนนี้ ในตอนนี้เท่านั้นนะเราขอแค่นี้พอเราจะไม่ฆ่าพวกนายนะฮะทั้งฝูงเราจะ เหลือไว้เนี่ย <laughs> เหลือไว้พอพัน นะฮะไหนๆก็มีทั้งทีนะครับ ไปเรากลับบ้านไปเผาเนื้อกินดีกว่า ส่วนข้าวเราก็ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาตกแต่งฟาร์มกันเลยจ้า โอเคเราเผาเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปครับเราไหนก็ทำฟาร์มแล้วทำให้ฟาร์มใหญ่ๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไป ไม่ใช่ฟาร์มดิเป็นไร่นะฮะไร่พืชเนี่ยเราก็ไปหมู่บ้าน NPC กันสักหน่อยไหมหรือว่ายังไม่ไปดี part นี้ไปเลยดีกว่า ฮึบจ๋อม สวัสดีครับคุณปลาหมึกครับ ถ้าปลาหมึกก็ได้แต่หมึกนะฮะซึ่งเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหมึกไปทำอะไรนะฮะ แค่ย้อมเป็นสีดำใช่ไหมก็เฉยๆนะตอนนี้ เจอ NPC แล้วเพื่อนบ้านสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ฉันชื่อบุษบาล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 าถุย ไม่คุยด้วยแหละไอ้บ้าเอ้ยสบาบ้านหน้ามึง แล้วคนเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมมีบันไดกันแล้วครับ เดินขึ้นก็ได้ <laughs> กระโดดขึ้นเอา ไหนเดี๋ยวอีกคุณบุษบาครับเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านคุณหน่อยครับ มีอะไรให้โดไหมครับไม่มีเลยครับ ไม่มีก็บายบายครับ คุณไม่ได้ไปต่อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดไปก่อนนะฮะโดไปก่อน แล้วก็ปลูกคืนให้เขาสักหน่อยนะฮะสักหน่อยนะฮะสักหน่อยไม่ใช่เยอะนะฮะ เอาแค่สักหน่อย มันก็คือข้าวนั่นแหละใช่ไหม อย่างนี้เราก็มีขนมปังกินแล้วครับตอนนี้ ถ้าผมอยากได้อย่างอื่นนี่ไงพูดถึงก็ได้เลยอันนี้อะไรอ่ะ บีทรูทนี่ไม่แน่ใจว่าอะไรนะ น่าจะหัวหอมหรือเปล่า ก็กินได้แหละนะครับขุดๆไปก่อน เราขุดของเขามาเราปลูกให้เขาคืนด้วยครับ ปลูกคืนนะครับปลูกคืนนะครับ เฮ้ยอันนี้แครอทแครอท เอาสิครับรออะไร โอเคแล้วได้แครอทมา16อันนะครับเราก็ปลูกคืนเข้าไป นะครับ น่าจะได้ไม่เท่าไหร่นะแครอท ได้มา2อัน ถุย เฮ้ยตรงนู้นมีอีกครับเดี๋ยวไปดูก่อนนี่ไงมีแครอทอีกแล้ว ขอหน่อยครับขอแครอทหน่อยครับ คราวนี้จะได้สักกี่อันครับ มือคราวนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะฮะ ได้11อันนะฮะได้เพิ่มมา9อันนะฮะอันนี้อะไร ไม่รู้แต่น่าจะยังไม่โตนะครับ ขอไปดูฟาร์มบ้านอื่นโอ้โหนี่แครอทอีกแล้วนะฮะเรายังไม่เจอมันฝรั่งเลยครับ ห่อ ทำไม NPC เขาต้องลองห่อเลยครับ ชาติที่แล้วเกิดเป็นม้าเหรอครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเราอยากจริงๆเราอยากได้มันนะครับเอาไปเผามันน่าจะบวกเยอะอุ๊ยอันนี้มีลาวา โอ้แสดงว่าเรามาตักลาวาที่นี้ได้นะครับแต่ว่าบ้านอื่นผมว่าก็น่าจะมีแหละอุ๊ยทองครับโดครับโดครับโดครับโอ้โหโดครับต้นไม้ต้นไม้นี้ต้องโดเลยบอกเลย อันนี้ไม่เอาครับทิ้งไปครับ อันนี้ก็ไม่เอาครับอันนี้ก็ไม่เอาครับทิ้งไปครับ โอ้ได้ของไอรอนมาฟรีครับ แหลมครับแหลมแหลมจัดว่าเยี่ยม ไหนบ้านอื่นมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอไปดูบ้านหลังใหญ่ๆก่อนครับ โอ้โหบ้านหลังนี้ใหญ่ไม่มีอะไรเลยนะบ้านแรกที่เรามาหรือเปล่า อันนี้เป็นบ้านหินอาจจะเป็นบ้านคนรวยที่สุดแต่ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะฮะอาจจะเป็นปราสาทสำหรับสองเหตุการณ์นะครับซึ่งเราก็เข้ามาในเมืองโดยที่เขาไม่ว่าอะไรนะครับแถมโดของไปด้วยนะฮะโอเคเราได้แครอทกับ น่าจะเป็นหอมแดงหอมใหญ่หรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่ก็แครอทม่วงนะฮะเดี๋ยวไป search ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดีแล้วนะดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะ แล้วก็ไปทำฟาร์ม ไปทำไร่พืชผักสวนครัวของเราให้ใหญ่โตมโหระทึกเนี่ยอุ้ยมืดแล้วขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยมาต่อกันใหม่นะฮะใช้เวลาทำฟาร์มประมาณ3วัน3คืนเป็นเวลาที่เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนน้องๆนะฮะเราจัดหนักจัดเต็มนะครับ โอเคได้เนื้อมาแล้วนะครับ9ชิ้น ว่าแล้วก็หม่ำสักชิ้นหนึ่งนะครับโอเค ต่อไปนะครับเราเอาแครอทนะครับไปปลูกนะฮะ ปลูกแครอทกันเตอะ โอเคมา เดี๋ยวมาทำร่องน้ำกันดีกว่า เฮ้ย ทำไมอันนี้ไม่ได้ง่า โอเค แค่อุดมันเพิ่มครับ <laughs> ไม่มีอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เทน้ำลงปะทำไมเทน้ำไม่ได้ทำไมเทน้ำไม่ได้ ทำไมเทน้ำไม่ได้โอเคได้ละ โฟแครอทตึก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  ตึกตึกตึกโอเค อันนี้พอแครอทไหมเนี่ยไม่พอนะครับไม่พอเราก็จะไม่ปลูกนะครับ เราไม่โลภนะฮะใช้แค่นี้พอนะฮะ อันนี้มีแค่นี้เราก็ปลูกแค่นี้ครับที่เหลือแซมแครอทก็ได้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา อ้าว ได้อีกนี่หว่า ได้อีกได้อีกเฮ้ย ชึบโอเคเหลือ <laughs> แค่เรา2อันนะไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเราก็ไปทำรั้วสักนิดหนึ่งนะครับเรามีดอกไม้แดงพอสมควรนะครับ ไม้จะหมด ไม้จะหมด เราก็โอเคงั้นทำแค่12พอครับ ไม่พอด้วยนะฮะ6ได้แค่6ครับ โอเคได้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวางกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะคิดมากอะไรไปไกล นะฮะก็แค่วางรั้วเรื่องไปโจโจ ต่อมารั้วนะครับรั้ว ฟึบ ฟึบโอเคฟึบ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  โอเคฟาร์มของเราไม่ใช่ฟาร์มระบบปิดนะครับ ก็ขึ้นมาจากทางนู้นได้นะครับ สบายเลยแหละ ติดเฉยตกน้ำอีก เอาไม่พอเพราะคุณ ชิบหายแล้ว ทำไมล่ะทีนี้ ตัดต้นไม้ก็ไม่ได้ โอ้ชิต โอ้ชิต ต้องโอวูดแพงด้วยนะ โอเคนี่ไง น่าจะพอถูๆไถๆไปได้ โอเค ต่อมาเราก็ไปแปรรูปเป็นรั้วนะครับ โอ้ย เซ็งนะฮะ ดันไม่พอซะงั้น โอเค ได้รั้วมา27อัน น่าจะเพียงพอนะ โอ้ ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยนะครับ อ่อนเพลียเปี้ยแรงนะครับ ไม่มีแรงจะแคสเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ มีเรียนแต่เช้านะครับ ก็ต้องไปเรียนนะฮะ แล้วก็ต้องมาแคสเกมนะง่วง โอเค มาวาง ปั๊บ จริงตรงนี้ต้องมีดินนะ ฝุ่นเราก็วางเลยครับ ไม่ต้องรีรอ โอเค ได้แล้ว อึบ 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 โอเค ชึบชึบชึบอยู่ไหนนะอ๋อประตูนี่โอเคปั๊บ ประตูให้สีแปลกหน่อยโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไม่ตรงนู้นไม่เอาให้เรียบวะ เรียบสิเรียบสิเอออย่างงี้อย่างงี้ จัดว่าได้อยู่นะครับโอเค ต่อมาเราก็มาตกแต่งสักหน่อยเนี่ยเป็นฟาร์มน้อยของเราฟึบฟึบ อึบ 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค สวยสดงดงามนะครับสำหรับฟาร์มของเรานะครับส่วนวันนี้ก็ เหนื่อยกันมามากแล้วนะครับลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันที่ใต้คลิปนะครับผมนะฮะจะได้มา ออกหน้าตาบนเฟซแบบบน YouTube บนคลิปพี่นะครับแบบน้องคนนี้นะครับผมโอเคบ๊ายบายลากันไปก่อนนะครับผมยู